ใช้งานได้ดีคุ้มค่าเกินราคามากนะสำหรับพัดลมเทอร์โบตัวนี้ก็จะเป็นโทนสีดำแบบนี้เลย ตัวนี้จะเป็นงาน OEM นะไม่มียี่ห้ออะไรติดมาสักอย่างนะครับ ราคาก็ไม่แพงนะ ตัวหนึ่งประมาณ 200 บาทเท่านั้นเอง อันนี้ผมสั่งมาจาก Shopee นะก็จะมีพวกโค้ดส่วนลดโค้ดส่งฟรีอะไรต่างๆ ก็ลดลงไปได้อีกเยอะพอสมควรนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจนะอยากได้ไปใช้งานเนี่ยเดี๋ยวผมมีลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอตรง description นะครับ เข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมและกดสั่งซื้อได้นะ ตัวเปล่าเนี่ยก็ประมาณ 200 ถ้าหากว่าเป็นเซตที่มีแบตเตอรี่ด้วยก็จะอยู่ที่ประมาณ 300 ต้นๆ เท่านั้นเองนะครับ แต่ตัวนี้ผมสั่งมาเป็นตัวเปล่านะสำหรับแบตที่เอามาใช้งานได้ก็จะเป็นขั้วแบบนี้นะครับขั้วแบบ Makita นะ จะเป็นของยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่นะครับ สามารถใส่ได้ที่มันเป็นพิกัด 18 โวลต์ 20 โวลต์ 21 โวลต์ใช้ได้หมดเลยนะครับ โดยที่ข้างในเนี่ยมันจะเป็นมอเตอร์แบบมีแปรงถ่านอยู่นะครับนี่ แล้วก็ด้านหลังจะมีใบพัดขนาดใหญ่นะ ลักษณะทรงมันก็คือด้านหลังจะใหญ่ดูดลมนะครับ แล้วก็ส่งมาด้านหน้า ด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นขนาดเล็กลง มันก็จะช่วยให้แรงลมมันมีความแรงมากยิ่งขึ้นนะครับนี่ครับดูความแรงถือว่าโอเคมากนะ การใช้งานก็ง่ายๆนะครับ กดสวิตช์นะ ความเร็วก็ขึ้นอยู่กับการกดสวิตช์ว่ากดมากกดน้อยนะครับนี่ครับ ถือว่าโอเคเลยนะ กับราคาเท่านี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยสามารถเอาไปใช้งานได้ทั่วไปนะครับ จะเอาไว้สำหรับล้างแอร์ก็ได้นะ เพราะว่าขนาดมันก็กระทัดรัด หรือจะเอาไว้เป่าลมให้ความเย็นกับตัวเราก็ได้เช่นกันนะ ซึ่งมันเย็นมากนะครับ ก็ต้องบอกว่าคุ้มค่าเกินราคามากจริงๆนะสำหรับตัวนี้สนใจก็ซื้อหาไปใช้งานกันได้ครับผม